สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม พาพี่น้องมาใส่เบ็ดเกลือครับมื้อนี้เขาจะมาใส่ปลา ปลาน้ำขอนบ่ซื้อ ให้น้ำมันแห้งครับนี่วงรถ มากับบักแม่มครับสองตัว นี่ปุ่นมันมีน้ำอยู่ให้ปุ่นนะครับผม ให้ที่สองฝากโกกใหม่ไปเนาะ คุ้มๆครับมอง แอนแอนนี่ เกี่ยวก้อนเขากีปลากับจานบิ๊กอยุปุ่นครับ แต่ปลาดุกมันขึ้นมาดีอยู่ คาดว่า นาสิบ พอได้ตัวสองตัวหรอวะ คาดการณ์เด้ นี่ครับ แถวนี้มันมีน้ำอยู่ แต่มองมองไส้มันบ่หลายครับ นี่มันเนี่ยแหงเบิดแหงคูรูอยู่ เดี๋ยวนี้ฝนฟ้าฝนก็กำลังมืดมาครับที่ตกบ่ตกบ่พุ่นทางสีดาครับพี่น้องมืดตึ๊บคือเอาล่ะ มืดจนสุดฮอดพี่ อ่ะปุ่นถึงหน้าหนึ่ง เดี๋ยวฝนตก น้ำไหลๆเดี๋ยวเขามาจัดถึงนั่น ถึงหน้าหลายครับผม มื้อนี้ก็บ่ไกลบ้านครับพี่น้อง นะเบิ่งปุ่นให้ปุ่นน้ำไหลครับย่างย่างไปเบิ่งแล้วล่ะน้ำไหลอยู่ เนี่ยก็จะใส่เดือนคือเขาครับพี่น้องเพราะว่ามันหาบ่ได้แล้วเนี่ยอื่นนี่ขี้เดือนครับ เบ็ดเอามามื้อนี้หาสิบหลังครับพี่น้อง จักสิใส่เบิดบ่บุ นี่สิใส่แบบห่างๆไปแล้วหน้าสามธงนี่ ใส่ไปพี่อ้อมไปคู่พูน อ้อมขึ้นมาพี่ครับ ใส่หม่องละหลังสองหลังครับ พอได้รุ่นเนาะ บอกแม่มสำรวจไปแล้ว เดี๋ยวฝ่าใส่ครับผมมันค่ำแล้ว หาโมงกว่าครับ นี่เดี๋ยวเขามายำทีเดียวมือแรงครับ ว่างหันบ่ได้เปิดกันสั้นเด้อพี่น้องกล้องมันสั้นๆยังไง ติดตามครับ โอ้เขียนในหน้าห้อง แม่ม ลงสปาเขาแล้วเนาะ ได้เรียบร้อยครับพี่น้อง ปุดได้เบ็ดท่าฝนครับแหล่ตะรวนพระท่านมาอยู่ มองเกาเลยฝนน่ะโอ้ยไปแต่แห้งครับ ได้ปะ มากับสุดรอ บ่ได้เขียนชื่อว่ามื้อเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งฝนครับผมคันฝนบ่ตกก็จะพาพี่น้องออกมายามแล้วเนาะ เอานอนเนี่ยมึงอึดร้อนมานั่นติ ฮะ ไปบรรยากาศครับผมคลิปนี้มาผู้เดียว รอบ้านครับ เฮ้ยแจ็คกับบ่ว่างจานบิ๊กกับบ่ว่าง จานบิ๊กใส่เบิดมือครับบ่ต้องสืบ เบิดมือเลยมื้อนี้ บ่ว่างเลยจานบิ๊ก <laughs> หมูหยอกครับหมูหยอก หมูหยอก ไปเดี๋ยวลงกันหมดแล้วครับพี่น้องมา นั่งขวัญขวัญมันจะหมาเนาะ บรรยากาศครับโอ้ย บรรยากาศฟ้าแหล่ครับพี่น้อง จังบอกจัง ฮ้อนครับว่ามันเย็นเนี่ยฟ้าแหล่ๆนี่ฮ้อนครับ ไปเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมหมดแรงครับ แหมฝนตัดบอกแห้งพี่น้อง ได้ปลาก็เดี๋ยวใส่เบ็ดเนาะบาดเนี่ย ลูกเต้ากำลังกินเขาครับอันนี้ลูกไส้หลายครับพี่น้อง เชลซี อันนี้ลูกสาวครับผม จังหนาไปไหนบุ๊ <laughs> ลูกสาวลูกสาวอยู่มสามครับ อันนี้หลานสาวเนี่ย
<laughs>
<laughs> ผลยางแห้งนะครับ
เจ้าที่บ้านคุณแบบว่าดีเนาะ
ยามเบ็ดครับพี่น้องมื้อนี้เขาจะได้ปลาที่ได้ ไส้เดือนครับนี่บักหลายหนึงพี่น้อง เก็บไส้เดือนไว้ไส้เบ็ด ย่างหลายครับ ตัวแห้งเนาะเพียตัวหนึ่ง <laughs> ตัวบักใหญ่หนึ่งอะ เอ้คัก หลายเด้ บ้าน ฝนแห้งครับพี่น้อง มันอยู่น้ำคันแท่นาครับขี้เดือนนี่ จะสบายขี้เดือนตลาดอีกเด้อ ไปก็ได้ปุ่นครับพี่น้อง นี่เก็บไว้แต่ใส่เบ็ดครับ ได้หลายแต่ห้องมือเนี่ย <laughs> โอ้มันเกลียนเร็วเถอะวะ ไปฝนลิ้นอยู่ครับผมเดี๋ยวเฮา รุ่นเบ็ดเฮา ที่ถือยักตัวปะ เตรียมเรียกพี่น้อง โอ้ฝนตกครับ อาจจะบ่ได้ไทยเบิ่งปานใดดอกคืนนี้ เริ่มแห้งแล้วครับ ฝนตกบักแห้งครับ นี่ปลาควาน้อยครับผม ไปเดี๋ยวหอบสาดแลนนี่แล้วครับนี่มากับบักสุดรอคือเขา โอ้ย ฮะ เฮ้อ แต่งหน้าแต่งตามา เขียนคิ้วไว้หางโกนะเบิ้งแม่เบิ้งหันมาดีๆพี่น้องเบิ้งแน่พุ่นน่ะเอ้ยเขียนคิ้วมาอย่างงามนะ สุดรอเฮา ไปครับพี่น้อง ฝนแห้งแล้วโอ้ย โอ้ยเกือบ เกือบบ่ฮอดบ้านเลยพี่น้องฝนตื่นไม่บักแห้งกูน่ะบังน้ำไหลเลย <laughs> เอ้ย ใส่เบ็ดกับเงี้ยหล่อนเมื่อครับ ปลาบ่ถึกเลย ฝนแห้ง ได้รู้เว้ย เปียกว่าปะเนี่ย ปลาเขาครับได้ตัวเดียวนั่นแหละ แม่ม แม่ม มือประมาณครับพี่น้อง แต่ปลาเขาหน่อยมาตัวเดียวครับนี่ พอได้ปนครับ เออ <laughs> เปียกเบิด <laughs> ไปเดี๋ยวลุ้นกันมื้อเช้าครับเสียบเงี้ยไปแล้ว ว่ามันสิมานบ่ มื้อนี้ก็จะกลับบ้านแล้วครับนอนแล้วบ่ไปไสหรอกเพราะว่าเมื่อคืนเราหนักแล้ว เดี๋ยวพักผ่อนจักหน่อย เฮ้ย ปลาก็บ่ไปไต่หรอกครับเดี๋ยวรอใส่เบ็ดเอาไต่บ่ไหวแล้วหิวนอนครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ไปยามเบ็ดครับพูดละคันแท้เนี่ยละตรงเร็วโอ้เกือบสุดคลอง อันนี้เป็นคลองเลยครับนี่นี่นี่ทางคอนกรีต คลองมันนี่โค้งไปน้ำทางแล้วก็ตัดไปพุ่น คลองลงหนองไงแล้วครับนี่ ของหน้าผม มันก็หล่อนกักหล่อนเนี่ยอย่างเงี้ยมันขึ้นมา ขาตั้งโทรศัพท์ก็บ่ได้เอามาน้ำได้พี่น้อง โอ้ย เสือบังเสือบังบ่เลยล่ะ ฝนก็แห้งแล้วมื้อนี้ นี่น้ำฝนตกไหมแล้วเนี่ยว่างเมื่อวานมันบ่มีน้ำเด้ ปลากินเงี้ยบ่ แถวนี้มันตื้นครับเมื่อวานผมบ่ได้ใส่ ผมก็น้ำขึ้น อีเดียนน้ำมันเนี่ยหลายเมื่อคืนเนี่ย <laughs> ได้ขี้เดียน หลายกว่าได้ปลาครับ เสียงนกตุ้มห้องแซวๆอยู่ หลายครับยำเขาก้นมุนเบิด นะครับหน้าผม ฝากต้นตาล เดี๋ยวพาไปเบิ้ง เดี๋ยวกูเบ็ดสาก่อน หล่อน หล่อนดีขนาดนี้ยังมากินขัดกินเนี่ย จังสี่แม่เป็นแต่ถือปลาดุกดีเลยนะ เอาเก็บก่อนครับผม แล้วนี่คือทรงสี มีอาการ อยู่ปะ โอ้อยู่อยู่พี่น้องอยู่อยู่ อยู่โอ้เขาดำเพิ่น ปลาดุกปลาดุก เอ้าขาดหน่อยหนึ่งว่าเป็นยังเดือดที่ <laughs> นี่ครับปลาดุกก็บ่อ้วนปานใดครับแต่ว่าก็พอเอาอยู่ ปลายน้ำนี่มันก็สิบ่ค่อยอ้วนครับเป็นบางหม่อง นี่ปลาดุกเสย ไปไปเรื่อยๆครับปลดกัน เขียนมันรุดเลยนะ ติดหนวดน้อยเดียวนึง เบิ่งหน้าก่อนพี่น้อง ยามเป็ดมาได้ครึ่งนึง มันก็ได้ตัวเดียวนั่นแหละ วันแห้งบ่ได้ครับเนี่ยโอ้ฝนแห้งเติบอยู่ หน้าดินทรายครับ และเขาผมไปทางงอกๆจังหน่อย <laughs> วันแล้วได้สามมือฝนกระทืนใส่เป้งน้ำทิ่มเบิด อันนี้มันมาขังไหม วันวันทีเติบอยู่แล้วพุ่น แม่งยีซ้อนมันเจาะครับ เนี่ยจังยังสิ นี่แม่งยีซ้อนเจาะเลยครับ เรียบร้อยเบิดเลยห่าง วัฒนาสามดอกนั่นปุ่นเปลี่ยนทางปัง ถ้าปุ่นน้ำท่วมปูนมันคุม อันนี้มันหน้านี่มันวานแต่หัวปีบ่ได้ครับเพราะมันบ่ค่อยมีน้ำ ง่าย ไอ้นี่เด้ โอ้ตัวอีกเทนึงซ้ำกันเนี่ยพอดีมับเลยพี่น้อง มันได้นั่งไหแล้วหญ้า นี่ ไปหน้าก็มีหกไรครับพี่น้องนี่แหละหญ้าอุดรูดไปปุ่น ฟังปุ่นของเพิ่นใส่ปุ๋ยแล้วเพิ่นวานก้อนครับเขียวๆปุ่น ไปพยายามเบ็ดครับเดี๋ยวยังเบิ่งน้ำก่อน เป็นตะขาดบ่ คันกันแท้ขาดนี่โอ้ เป็นบ้าเลยเด้อพี่น้องแถวนี้ใกล้ล้นแล้วตัว สิได้มาอัดอีก มันก็ห้อยปลาบืนเถอะ แม่นบ่ ไข่ห้อยปลาบืน ไปพี่น้องยางขึ้นไปพุ่น ก็คว้างล่ะครับคว้างที่ว่าคว้างลงไปหนองไงล่ะครับผม พุ่นล่ะลงไปพุ่น เดี๋ยวไปซ้ำอยู่ครับคว้างนั่น มื้อนั้นเขาอ่านเกมผิดว่าอันที่บ่ถือปลาใส่ห่างหนึ่ง ฝนตกปลาขึ้นมาครับ ปลาขึ้นมาหลายเลยพี่น้อง อยู่ในสระนี่หรือมั้ง โอ้ยบืนครับ บืนจนเหลี่ยมหมดเลย เนี่ย สาน้อยผมแหละครับนี่ถึงหน้าพาเสียเขาปวดคลาสสิกขนาดวะ <laughs> ใครอยู่บ่มีไปน้ำลม สานี่ก็สาบ่ลึกครับที่ว่าผมมากระปลาเข็งปลานั้นมาปล่อยกับสานี่แหละ แป๊บเดียวมันก็แห้งครับเกิดเป็นสามาบ่ได้สูบจักเทียไม่ได้แห้งเอง โอ้คลาสสิกขนาดวะ ปลาขึ้นมาตั้งแต่ครับ อยู่นี่หลายอยู่วะนี่บ่อนอยู่ ไปให้มันแพร่กันครับ หน้าผมบ่มีปลาบ่มีนั่นดอก วันนี้มันแรงกันแรงอีหลี บ่มีน้ำบ่เม็ดครับแถวนี้ ต้องเอาปลามาปล่อยเอามันจังสิแพร่ น้ำเบ็ดครับ โอ้หลังนี้ครับมีดินครับ มีดินครับมีดินครับ วางของกัน มีดินครับนี่ ใส่ปนครับพี่น้อง วันสิบ่เห็นหน้าปลาแต่ละเสานี่นี่ครับผมแต้มสองมาแล้ว ถ้าได้เงี้ยห่วงนี่เขาท้าอยู่พี่น้อง ใส่เดือนมันหลอนครับพวดปลาพวกท่านเห็นหรอกครับ เดี๋ยวถ้ามีน้ำอีก หวกก็บ่มาขายจักเกียจะไปใส่เบิด ตะกี้มาดูดู ยังวะ กา ครับปูนรถเขาจอดอยู่พุ่น ได้ปนอยู่เห็นว่าก็ได้ กู้เรียบร้อยครับพี่น้อง ผลงานเขาทั้งเบิดทั้งมวลกับมื้อนี้หาอยู่หากิน <laughs> ตัวนี้ถือว่าหันตัวนี้มื้อคืนนะครับนี่ตัวมื้อคืน เอาเดี๋ยวอยู่ดอกคาบหนึ่งครับเพราะว่าได้ซื้อเขา คอตัวนี้ก็แดงแดงเลย ตัวน้อยๆมื้อคืนนี่มันหาถุงบ่ หางแดงนี่แหละไปครับขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับผมเจอกันคลิปไม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ประมาณปานใด เดี๋ยวได้เงี้ยหัวกันเดี๋ยวพาไปจัดเต็มครับพี่น้อง ลาไปกับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับขอบคุณหลายๆครับผมท่านที่เข้ามารับชมครับ